สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพามาดูบ้านที่ไม่ใช่แค่สวยแต่ฉลาด เพราะที่นี่คือ Habitat รวมโชค โครงการ Smart Home จากออนซิลิน ที่ไม่ใช่แค่ติดตั้งระบบธรรมดา แต่ฉลาดตั้งแต่ลมหายใจของบ้าน ไปจนถึงความปลอดภัยในทุกวินาทีที่คุณอยู่บ้าน และนี่จะเป็นต้นแบบบ้านสมัยใหม่ต่อจากนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าบ้าน Smart Home ที่ออนซิลินติดตั้งมานี้จะล้ำขนาดไหน ไปดูกันดีกว่าค่ะ ระบบที่ทางโครงการเลือกใช้คือ Aqara Home ควบคุมทุกอย่างภายในบ้านผ่านแอปเดียว ทั้งไฟฟ้า ความปลอดภัย และระบบอัตโนมัติแบบครบวงจร ระบบที่โครงการเลือกใช้เป็นแบบระบบ Aqara Home ควบคุมผ่านมือถือในแอปเดียว ทั้งความปลอดภัย ไฟฟ้า หรือว่าระบบอัตโนมัติแบบครบวงจร เข้ามาถึงจุดแรกค่ะ เราจะเจอ Digital Door Lock ก่อนเลยค่ะ ซึ่งจะใช้ระบบทั้งลายนิ้วมือ คีย์การ์ด และใช้รหัสค่ะ ที่สำคัญสามารถสั่งงานผ่านมือถือได้ เพื่อเปลี่ยนรหัสผ่านก็ทำได้ค่ะ ในบ้านมีการติดตั้งกล้องไว้ 4 ตัว แบบหมุนได้ 1 ตัว และแบบ fix มุมอีก 3 ตัว ครอบคลุมทุกจุดสำคัญ โดยเฉพาะกล้องหลักที่ห้องโถง ที่กล้องสามารถตั้งค่า สั่งการเปิดปิดไฟผ่านท่าทางได้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่สะดวกสบายมากๆค่ะ ห้องนอนชั้นล่างออกแบบมาเพื่อผู้สูงอายุโดยเฉพาะกับเซ็นเซอร์ FP2 เซ็นเซอร์เรดาร์ที่ใช้เทคโนโลยีคลื่นมิลลิเมตร ตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ละเอียดมาก ถ้าผู้สูงอายุลื่นล้มในห้องหรือหมดสติ เซ็นเซอร์นี้จะรู้ทันที เซ็นเซอร์ประตูหน้าต่าง ตรวจจับทุกการเปิดปิด และแจ้งเตือนผ่านมือถือทันที นี่คือ Smoke Detector ที่ใช้ระบบโฟโตอิเล็กทริก ตรวจจับควันได้แม่นยำกว่ารุ่นทั่วไป ตัวนี้จะร้องเตือน พร้อมแจ้งเตือนไปยังแอปมือถือเลย เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวระดับแสง Motion and Light Sensor P1 จะคอยเปิดไฟให้อัตโนมัติ เมื่อตรวจจับการเดินเข้ามา และนี่คือจุดที่กวางชอบที่สุดค่ะ กับระบบ Flow and Fire หรือบ้านหายใจได้ เป็นระบบระบายอากาศแบบธรรมชาติที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ดูดอากาศดีเข้าล่าง ดันอากาศเสียออกบน กรองฝุ่น PM 2.5 ได้ถึง 70% ใน 3 ชั่วโมง ลดกลิ่น ลดความอับ ลดอุณหภูมิภายในบ้านลง 2-5 องศา ค่าไฟแค่ 50 บาทต่อเดือน เปิด 24 ชั่วโมงยังสบาย บ้านนี้ยังติดตั้งโซลาร์เซลล์ขนาด 3.3 กิโลวัตต์ พร้อมไมโครอินเวอร์เตอร์ ช่วยลดค่าไฟได้จริงในทุกวัน เปิดแอร์ กล้อง ไฟ เปิด Flow and Fire ทั้งวัน ค่าไฟยังไม่ทะลุ ใช้พลังงานจากธรรมชาติ ช่วยโลก ช่วยเงินในกระเป๋าไปพร้อมกัน สรุปเลยค่ะ บ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่ smart แต่มันคือการออกแบบบ้านให้เข้าใจชีวิต ปลอดภัย สะดวกสบาย ประหยัดพลังงาน และดูแลคนในครอบครัวทุกช่วงวัย สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านยุคใหม่ที่ฉลาดกว่าแค่มี Wi-Fi ที่นี่กับ Habitat รวมโชค บ้านที่หายใจได้จากออนซิลิน